โอ้ย
ลองลองลอง
นี่จีน้อยมันพี่น้องประเทศไทยนี่ เพียแม่
นี่มาเอานี่ก่อน
แมงบ่บัดนี้ข่อยบ่เห็นข่อยเคลียร์จนล่มปังงางเลยพี่น้อง โอ้ยจังซี่แหละดอกน้อยๆสิละต้มไปให้แม่ยายกินแซ่บๆ
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
เอออันนี้ เอาเอา
เบลอเลย
เนี่ยจีน้อยมันเอาขายาวเอาได้อยู่นี่
นี่นะครับ
แกงได้ ครับผม นี่ดอกบานมันพี่น้องดอกไง งามสวย หาตัวบานมาขึ้นนิดนึง
แม่หนูจะบอกว่าไอ้ดอกใหญ่มันอยู่ตาม อยู่ตามเศษไม้รกๆมัน
อืมมองเขาเคลียร์มากนั่นล่ะ
เออ
เขาเคลียร์ออกมามันกระเด็นออกมานั่น
บ่บ่เคลียร์หรอก
เฮาบ่ต้องเคลียร์ลูก
แต่เราเห็นมันก็สิสูง
เออ
นี่เด้ดอกนึง
เฮาบ่ต้องเคลียร์มันดอกเดี๋ยวมันสิว่ายก่อน
เอาแม่
โอ้ยเดี๋ยวแม่เอาดอกพี่ก่อน ว้ายพี่น้องประเทศไทยงามคักค่ะเวีย โอ้ยนัวนัวเพียโอ้ยพี่น้องพี่น้องสะอ่อนแน่มือนี่อยากห้องแห้งๆครับปลาญาติไทยบ้านเขาได้เย็น เพีย จ้าว้าย ดีเด้อที่ข่อยมามือนี้เนาะเอ้ยเนาะเมื่อวานมาได้เห็ดสี่หาดอกพอดีมื้อนี้เมื่อคืนฝนตกแห้งข่อยเลยมา กับลูกนี่ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า พี่ดอกสองดอกนึงงามๆพี่ พี่เพิ่นบานเมื่อคืนนี่ยังงามเลยพี่ เห็นบ่ ได้เบิ่งแต่คลิปเมืองเมืองเมืองนอกเนาะ บาทที่นี่มาเบิ่งคลิปเจ้าของบาทเนี่ย โอ้ยอยากใหญ่แมงมุมผาดตาข่อย โอ้ยเพียเพียพี่น้อง เจ้าเห็นคือข่อยบ่เพีย เห็นบ่จ้าเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ โอ้ยงามงามงามพูดอะ จีน้อยๆมันแหม่เพีย โอ้ยงามคัก เดี๋ยวแถวฟังพูดกัน ว่าสิบ่เคลียร์ก็อดเคลียร์บ่ได้เด้ เอากันนะจ้า หลายคักหลายแน่ หลายคักหลายแน่ อันนี้ก็ต้องเอาได้อจ้าเด้อคันเฮาบ่เอาก็เจ้ามาก็เจ้าก็เอาคือเก่า นี่จ้า เห็นบ่เห็นบ่ บ่นะพี่น้อง ตุมุติมิ เอ้ยงามคัก งามแท้งามว่า เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่ อย่าจื้ออย่าจื้อมื้อนี้ มื้อนี้อีเจยมาเหมาเห็ด โอ้ยเพียจ้า ตั้งเห็ดกองก็บ่ถือเข็ดข้าแต่แงนไปทางอื่น เห็นบ่จ้า หมู่เดียวได้สิบกว่าดอก ลูกไส้หลากอะจากขี้ข้านหาเห็ดกับมันเด้มื้อนี้เพิ่นน่ะ เพิ่นได้เห็ดมื้อนี้ เพิ่นสะอ่อนเห็ดนะแม่ เพิ่นได้เห็ดสันเหลียวมื้อเนี่ย มันสันตัวทิ่มแม่ไปทางอื่นเลยบุตร สายหลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดิน โอ้ย จีน้อยมันพี่น้อง นี่เขาได้เด้อดอกนึง โอ้ยนี่เกือบเหยียบเกือบเหยียบโอ้ยไม่ทับเพิ่นเนาะ เขาหักโคลอ จ้ะเห็นเห็นบ่ โอ้ยจีน้อยแม่ บ่เอาก็บ่ได้ เออเดี๋ยวแม่เดินไป